สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน สำหรับวันนี้ ผมได้กราบนมัสการน้อมนำเอาพระร่วงหลังรางปืน นะครับกรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุโขทัยซึ่งปัจจุบันอยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์แห่งชาติศรีสัชนาลัย พระร่วงหลังรางปืนนี้นะครับ เป็นศิลปะที่ได้รับอิทธิพลจากศิลปะ บายนนะครับแต่สร้าง หลังจากศิลปะบายนแน่นอนเพราะว่า บายนนั้น ไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีประเพณีสร้างพระพิมพ์เพื่อบรรจุนะครับการสร้างพระพิมพ์เพื่อบรรจุเนี่ย เพิ่งจะเริ่มมีเมื่อตอน ยุคสมัย ราวต้นสุโขทัยราวพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะครับ ถ้าขาดเกิน ผมว่าประมาณนั้นสร้างเป็นกษัตริย์ไทยสร้างนะครับ ไม่ใช่สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7นะครับ เป็นกษัตริย์ไทยสร้างนะครับ ศิลปะก็เป็นลพบุรีแบบบายนพระพักตร์เนี่ยจะออกเป็นคล้ายๆไปทางมอญนะครับ แล้วก็สวมเสิร์ชนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือ ยืนปางประธานพรและตรงส่วนนี้นะครับถ้าเป็นศิลปะทางบายนเนี่ย นะครับตรงขอบการทรงผ้าเนี่ย จะเป็นลักษณะเป็นชายตรงมาเลยแต่นี่เฉียงนะครับเป็นเฉียงๆแบบนี้ นะครับทรง เครื่องแบบกษัตริย์นะครับที่สำคัญที่สุดนะครับในการดูเนี่ยนะครับซึ่งจุดสังเกตจุดแรก ของพระร่วงหลังรางปืนเนี่ยนะครับ ให้ดูที่ พระศอให้ดูที่คอเนี่ยครับ ที่คอเนี่ยจะมีกรองสอ นะครับเห็นไหมครับ กรองสอเป็นเส้นตรงเลย ที่คอเนี่ยเห็นไหมครับ นะครับ เป็นพระร่วง ศิลปะลพบุรีเลยครับที่ได้รับอิทธิพลศิลปะบายน นะครับ กึ่งพระพักตร์เนี่ยไปทางหริภุญชัยนะไปทาง ได้รับอิทธิพลทางนั้นนะทางมอญนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดนอกจาก ตรงคอนี้ต้องมีกรองสอแล้วก็คือดูที่ไข สีขาวๆพวกนี้เนี่ยนะครับจะขึ้น ทั่วทั้งองค์ ถ้าเป็นไขแท้เนี่ยสะกิดยังไงก็ไม่ออกนะครับ ไขพวกนี้จะติดแน่นเลย ไม่ใช่เคมีนะครับไขพวกนี้จะติดแน่นเลย นะครับ จะมีไขนะครับจุดที่สังเกตที่2นี่คือจะต้องมีไขทั่วทั้งองค์เลยทั้งหน้าทั้งหลัง นะครับเห็นไหมครับ มีไขทั่วทั้งองค์ทั้งหน้าทั้งหลังเลย นะฮะแล้วก็ปางยืนประทานพรนะเป็นปางประทานพรนะครับพระหัตถ์ขวายกขึ้น ในรูปแบบนี้นะครับแล้วก็จีบชายผ้าเนี่ยออกเฉียงๆนะฮะ ลักษณะเป็นแบบนี้แล้วก็แย้มพระโอษฐ์นะครับ จะยิ้มนะครับประทานพรยิ้มแย้มพระโอษฐ์นะฮะถ้าไปเจอในรูปต้องเป็นรูปแบบนี้แล้วก็มีกรองสอสร้อยคอ นะครับเป็นเส้นตรงๆตรงนี้นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดต่อมาในการดูพระร่วงหลังรางปืนก็คือด้านหลังเนี่ยนะครับนอกจากรางปืนที่เห็นแล้ว นะฮะก็ยังมีส่วนของเนี่ยรอยเสี้ยนของการปาดนะครับคล้ายๆตะไบ เป็นเสี้ยนทั้งองค์เลยนะเห็นไหมครับของการปาดนี่ต้องดูนะครับ ผสมกับการดูไข ที่ปรากฏเนี่ยพวกไขนะครับปรากฏอยู่ นะครับพระร่วงหลังรางปืนนี่ไม่ใช่ว่าเป็นพระเนื้อสนิมแดงก็สนิมแดงทั้งองค์ในนั้นเนี่ยเกินไปนะครับ นี่คือพระร่วงหลังรางปืน วิธีการดูก็ไม่ยากนะครับอันดับแรกเลยเรามาทวนกันนะครับ ตรง คอเนี่ยจะต้องมีกรองสอนะครับ คือมีสร้อยคอเป็นเส้นตรงๆอยู่นี้ มือขวาพระหัตถ์ขวายกขึ้นผายฝ่าพระมือ ผายฝ่ามือออกนะครับ เรียกว่าปางประธานพร นะครับ มีกรองสอมีสร้อยคอ สวมเสิร์ชนะครับ ลักษณะ จะปรากฏคล้ายๆสนิมแดงนะครับ ตรงนี้ ผมคิดว่าเป็นความชื้นนะครับความชื้นของ กรุที่บรรจุอยู่นะครับสภาพแวดล้อมเนี่ยมันให้เกิดคราบต่างๆเนี่ยนะครับเหมือนกับสนิมเนี่ยนะครับ แต่ก็คงไม่แดงทั่วทั้งองค์นะครับ จะเป็นลักษณะคล้ายๆความชื้นนะครับ ตามปฏิกิริยา เกิดลักษณะคล้ายๆสนิมนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับไขเนี่ยต้องมีทั่วทั้งองค์นะครับไขจะต้องมีทั่วทั้งองค์ วันนี้ท่านเห็นพระร่วงหลังรางปืนแล้วก็ จดจำไว้นะครับ ส่วนสำคัญที่1นะครับเป็นศิลปะลพบุรีแบบบายนนะครับแบบนี้ครับ นะครับ แต่ไม่ใช่สร้างสมัยบายนหรือสร้างสมัยพระเจ้าชัยวรมัน แน่นอนไม่ใช่นะครับกษัตริย์ไทยแหละสร้าง กษัตริย์ไทยเนี่ยมีความ ประเพณีความเชื่อนะครับขึ้นครองราชย์หรือ จะทำอะไรต่างๆเนี่ยจะมีความเชื่อจะมีความศรัทธาในการสร้างพระเนี่ยเพื่อสืบทอดพระศาสนาโดยสร้างพระพิมพ์เนี่ยบรรจุไว้ตามกู่ตามปรางตาม เจดีย์ต่างๆเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เป็นกษัตริย์ไทย สมัยบายนไม่มีการสร้างพระพิมพ์แบบนี้นะครับ นะส่วนกษัตริย์ไทยสร้างผมว่า ก็ราวๆพ่อขุนศรีอินทราทิตย์แหละครับสร้างนะครับ กรองสออันดับแรกสร้อยคอต้องมีนะเป็นตรงๆที่สองไข ที่สามเนี่ยตรงพระโอษฐ์นี่ต้องแย้มยิ้มนะแย้มพระโอษฐ์นะครับ อันที่สี่นี้ก็คือ รอยปาดเป็นเสี้ยนๆอย่างเงี้ย นะครับต้องมี ด้านหลังทั่วทั้งองค์นะครับดูไม่ยากครับดูพระร่วงหลังรางปืน นะครับดูธรรมชาติดูไขให้เป็น นะครับวันนี้ก็ได้นำมาเป็นองค์ครูให้ทุกท่านนั้น ได้สืบเสาะแสวงหาของแท้นะครับต่อมาได้พบอีกหลายกรุนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่พบเนี่ยเป็นกรุ หลังปี 2500 นะครับก็พบอีกหลายกรุ ก็ในซุ้มก็จะมีแบบว่าลวดลายนะตรงซุ้มตรงกระจังเนี่ยแต่นี่ไม่มีลวดลายอะไรนะครับ นะฮะพื้นหลังพระนี่ก็เท่ากับองค์พระเลย นะครับ อย่าลืมนะครับส่วนสำคัญเนี่ยต้องมีกรองสอ สร้อยคอนะครับพระร่วงหลังรางปืน แล้วต้องมีไขพวกไขพวกนี้นะ แกะไม่ออกนะฮะผมใช้จิ้มนี่จิ้มจริงๆนะฮะเนี่ยทดสอบ ขูดไม่ออกหรอกครับ ครับไข นะครับ แล้วก็ที่ฐานก็จะมีรอยเห็นไหมรอยปาดเหมือนตะไบเลยเห็นไหมครับ นะฮะ ถือว่าองค์นี้เป็นองค์ที่สมบูรณ์นะหาสมบูรณ์ยากนะพระร่วงหลังปืนนะครับจำมาไว้นะครับจำไว้เป็นองค์ครูสำหรับวันนี้ก็ ถ้า มีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ก็ขอฝากให้เป็นกำลังใจด้วยครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับในการดูพระร่วงหลังรางปืน เจอแบบนี้เก็บเลยนะครับนี่แหละครับของแท้ครับสวัสดีครับ